สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว บุญรวีก็มาภาคบ่ายครับบ่ายๆ ก็ เข้ามาชมกันได้ เป็นรายการภาคบ่ายบุญรวีตีข่าวต่อจาก ต่อจาก ข่าวทะลุใหม่ วันนี้มาคุยเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเรื่องนี้ คือผมเองก็เป็นพุทธศาสนิกชนเหมือนกับท่านทั้งหลาย คือฟังแล้วก็ตกใจว่ามันจะอะไรกันนักหนาเรื่องของพระมหาสมปอง ถึงขนาด หลายคนออกมาปกป้องฮะเยอะแยะไปหมด save พระมหาสมปอง save พระมหาสมปอง วันนี้ผมเลยขึ้นหัวรายการ บุญรวีตีข่าว ถึงเรื่องการขู่จับสึก พระมหาสมปอง ซึ่งพระมหาสมปองก็บวชมานานใจหายถ้าถูกจับสึก ถึงขนาด ถึงขนาดร่ำไห้เลยครับ เสียใจร่ำไห้ร้องไห้ขี้มูกโป่งเลย เรียกว่าข่มอารมณ์ไม่อยู่ก็แล้วกัน คือบวชมานานน่ะแล้วตัวเองทำผิดอะไร เหมือนกับ นายกรัฐมนตรีประเทศข้างสปป.ลาวผมผิดอะไรผมผิดอะไร แต่นี่คนละเรื่องกับพระมหาสมปองนะ ท่านต้องการจะเผยแพร่พุทธศาสนา มันก็เป็นวิธีการของแต่ละท่าน ของแต่ละพระอาจารย์ สมัยหนึ่ง ท่านคงจำกันได้ สักยี่สิบสามสิบปีแล้วมั้ง หรือถึงสี่สิบปีก็ไม่ทราบได้ ประมาณนั้นไหม ประมาณนั้นนะครับ โด่งดังใหญ่โต นะ โด่งดังครับพระพยอมกัลยาโนวัดสวนแก้ว ท่านเทศสมัยก่อนไม่มีสื่อโซเชียลเหมือนทุกวันนี้เทศ เทศแล้วก็ใส่เทป ปรากฏว่าเทปขายดีครับ พระมหาสมปองเทศตลกโปกฮา แล้วก็ได้สาระ ทางพระพุทธศาสนา ตอนนั้นผู้คน ที่แก่วัดเขาก็ออกมาตำหนิติเตียน ออกมาตำหนิติเตียนกันเยอะแยะว่าเฮ้ยพระพยอมพูดอย่างนี้มันไม่ได้เป็นพระต้องสำรวมพระพระพยอมไม่มีการสำรวม โอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันหนักเหมือนกัน แต่หลวงพ่อพระพยอมเนี่ย ท่านทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ ท่านทำไปเมื่อที่จะเพื่อที่จะจรรโลงสั่งสอนให้ ศาสนิกชนเนี่ย ได้เข้าใจพระพุทธศาสนาคือพูดภาษายากๆจากภาษาสันสกฤตภาษาบาลีคำสั่งสอนพระพุทธองค์เอามาคุยภาษาง่ายๆให้ชาวบ้านเข้าใจและก็แทรกมุกไปบ้าง แทรกมุกเพราะคนไทยจะชอบชอบฟังแทรกมุกตลกไปบ้างมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร เหมือนกับพระมหาสมปองออกมาเทศนาเนี่ย ก็เลยทำให้พระชั้นผู้ใหญ่เนี่ย เกิดอาการหมั่นไส้หรือยังไงก็ไม่ทราบได้ ตอนหลัง ตอนหลัง ก็มีการขู่กันขึ้นมาว่าจะจับสึก พระมหาสมปองก็หลั่งน้ำตาบ่นบอกว่าโดนจ้องจับสึก ก็กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีครับ ในทวิตเตอร์ เขาก็ติดแฮชแท็กพระมหาสมปอง ตาปุปุโต กระหึ่มโลกโซเชียล หลังไลฟ์สดร่วมกับพระมหาไพรวัลย์และพระมหานกัน เป็นการไลฟ์สดเพื่อสอนธรรมะ เมื่อวันที่เก้า ตุลาที่ผ่านมา สำนักงานพระพุทธศาสนาก็อ้างนะครับก็บอกว่า ถูกผู้มีอำนาจข่มขู่จ้องจับสึกให้พ้นจากความเป็นพระ และพูดจาเสียงสั่นเครือคล้ายจะร้องไห้ตามข่าวนี่ พระมหาพระมหาสมปองจะร้องไห้ครับ นะแล้วก็เช็ดขี้มูกเช็ดน้ำตาก็คาดว่าขี้มูกโป่งร้องไห้ขี้มูกโป่ง ก็เป็นปกติเป็นผมผมก็ต้องร้องไห้เสียใจ ทำดีไม่ได้ดี ทีนี้ความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ ผู้สื่อข่าวก็รายงาน รายละเอียดการไลฟ์สดโดยเฉพาะพระมหาสมปอง ได้ระบายความในใจว่าเราอยากให้ทุกคนมีความสุข และพอเรามาฟังว่ามีคนจ้องจับสึกอยู่นะอย่าพลาดนะ เรื่องสำรวมเรื่องช่วยคน หรือผมอาจจะเป็นคนอ่อนแอก็ไม่รู้จริงๆผมเข้มแข็งนะ แต่เหนื่อย เราไม่มีเจตนาอื่นนอกจากต้องการจะช่วยคนแล้วก็มาเจอคนจ้องจับผิดเรา จ้องจะจับเราสึก จะอะไรกันนักหนา ทำไมถึงไม่ใช้งานเรา เขาต้องดูแลเราหรือเปล่าทำไมถึงจ้องจะเล่นงานเรา แล้วเราจะเอากำลังใจจากไหน ผมก็เป็นหนึ่งในกำลังของพระพุทธศาสนาไม่ใช่หรือ นี่พระมหาสมปอง ท่านพูดอย่างนี้ ทุกวันนี้เขาให้ผมเรียนผมก็เรียน ให้ผมท่องบาลีผมก็ท่อง เรื่องไหนที่ไม่ให้ผมพูดผมก็ไม่พูด ให้ผมหยุดผมก็หยุด ผมดื้อหรือ ผมทำขนาดนี้ยังจะมาจ้องจับสึกผมมันคืออะไร ผมไม่ใช่ลูกพวกคุณเหรอ เห็นผมยิ้มผมหัวเราะคุณคิดว่าผมมีความสุขเหรอ ผมฟังเรื่องซึมเศร้าบ่อยๆ ก็ยังคิดว่าสักวันหนึ่งเราคงจะเป็นบ้าง ก่อนหน้านี้ผมยังไม่เข้าใจโรคซึมเศร้าด้วยซ้ำว่า มันเป็นอาการเจ็บป่วยยังไง ไม่เข้าใจทำไมคนเราถึงซึมเศร้าจนถึงขั้นเจ็บป่วยได้จริงหรือจนถึงวันนี้รู้สึกกับตัวเอง ต้องถามตัวเองว่าหรือเราจะเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกัน พระมหาสมปองครับบอกว่าแม่เราก็แก่แล้ว ป่วยติดเตียงตั้งแต่อายุหกสิบเก้า จนตอนนี้เจ็ดสิบสี่ ห้าปีแล้ว แม่ผมก็ดูข่าวทีวีตลอด บางทีเห็นข่าวสื่อมวลชนไปลงโหด พาดหัวว่าจะจับสึกพระมหาสมปอง แม่ผมก็ตกใจเพราะเป็นลูกชายคนสุดท้อง เขาจะจับลูกสึกแล้วเหรอ พี่สาวซึ่งอยู่นางรองจังหวัดบุรีรัมย์ก็โทรศัพท์มาถาม พี่คนรองเขาจะสึกน้องเราเหรอ เราก็ต้องคอยบอกว่ามันไม่ขนาดนั้น ตัวเราเองนะไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ห่วงแม่เรา ผู้สื่อข่าวก็รายงานด้วยว่าในระหว่างไลฟ์สดทั้งพระสามรูปเนี่ยนะครับ พระมหาไพรวันก็ดีพระมหาพยันก็ดี ก็พยายามที่จะให้กำลังใจพระมหาสมปองตลอดเวลาเลยเพราะมหาสมปองเสียใจมากถึงร้องไห้ขี้มูกโป่ง หลังจากไลฟ์สด ก็แพร่ ภาพก็แพร่ออกไปทั่วโลกในโลกออนไลน์ ก็มีคนหลั่งไหลไปให้กำลังใจ พร้อมก็ขอปกป้องพระมหาสมปองเป็นจำนวนมาก โดยติดแฮชแท็ก Save พระมหาสมปอง สร้างความแตกตื่นตกใจให้กับพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับวงการสงฆ์ไทยในขณะนี้ ในขณะที่พระมหากันนะครับท่านผู้ชม พระมหากันนี่เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระวัดสระเกศที่มาร่วมไลฟ์สดกับพระมหาสมปองก็บอกว่า ขณะที่ไลฟ์สดเนี่ยอยู่ๆพระมหาสมปองก็พูดออกมาเองว่า มีผู้ต้องการจะให้พระมหาสมปองสึก ทั้งที่ยัง ทั้งที่ยังมีการขอกำลังใจด้วย สร้างความแปลกใจให้กับผู้คนและ สร้างความแปลกใจให้กับตนและพระมหาไพรวันเพราะท่านไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนพระมหาสมปองไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน อย่างไรก็ตามในช่วงที่ได้ร่วมงานกับพระมหาสมปองเป็นเวลาเกือบหนึ่งปียอมรับว่าพระมหาสมปองเคยมีพูดบ้างว่ามีความพยายามของกลุ่มบุคคลบางกลุ่ม ที่ต้องการให้พระมหาสมปองสึก ทีนี้ทางด้าน สำนักงานพระพุทธศาสนาครับ คุณสิบบวรแก้วงามเป็นรองผอ.รักษาราชการผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา ก็ออกมาพูดเรื่องนี้ บอกว่าเรื่องนี้ สำนักงานพระพุทธศาสนายังไม่มีข้อมูล ผู้ที่รู้ดีที่สุด คือท่านพระมหาสมปองเอง เพราะสถานะของพระมหาสมปองเนี่ยเป็นพระลูกวัดวัดสร้อยทอง ผู้ที่จะสึกพระมหาสมปองได้ต้องเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองโดยตรง คือเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง ไม่ใช่อยู่ๆใครจะไปสึกท่านได้ แม้ สำนักงานพระพุทธศาสนาเองก็ไม่มีอำนาจในการสึกพระสงฆ์ และจากหลายๆประเด็นในช่วงที่ผ่านมาเกี่ยวกับพระมหาสมปอง หากท่านปฏิบัติตามคำตักเตือนคำแนะนำของเจ้าวาดวัดสร้อยทองแล้ว ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนสึก ทางด้านพระมหาสมปองว่าไงครับหลังจากรองผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาพูดออกมาอย่างนี้ พระมหาสมปองก็บอกว่า บอกว่า กรณีการไลฟ์สดตอนหนึ่งที่บอกว่าถูกจ้องจับผิดจากพระผู้ใหญ่เพื่อต้องการสึก บอกว่านั่นยืนยันถึงเจตนารมณ์ในการไลฟ์สด ต้องการเผยแผ่ต้องการเผยแพร่หรือเผยแผ่ธรรมะไปสู่พุทธศาสนาสนิกชน พยายามสร้างความน่าสนใจให้คนรุ่นใหม่เรียนรู้ธรรมะ ด้วยการสอดแทรกอารมณ์ขันครึ่งหนึ่งคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีธรรมะครึ่งหนึ่งคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เริ่มเริ่มรู้สึกอึดอัด บอกว่าสิ่งที่พูดในการไลฟ์สด สิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำจึงอยากจะฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติให้คำชี้แนะในเรื่องนี้ด้วย จะได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ถูกตำหนิ สุดท้ายก็ยืนยันว่าอาตมาจะไลฟ์สด อาตมาจะไลฟ์สดต่อไปอ่ะปรบมือให้ครับพระมหาสมปอง ผมปรบมือให้เลยครับ นิมนต์เลย นิมนต์เลยผมชอบผมไม่ค่อยได้ฟังท่านหรอกครับแต่สิ่งที่เราได้ก็คือได้ ความเข้าใจในพระพุทธศาสนา และสิ่งที่เราได้ ก็ได้ธรรมะไง ถึงแม้ว่าจะเป็นตลกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเป็นธรรมะก็ยังดี ยังดีที่เอาธรรมะมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคนก็นั่ง นั่งอย่างนี้ครับ มันก็ไม่ได้ผลคนฟังธรรมะยังไม่รู้เลยเทศจบยังไม่รู้เลยหลวงพ่อเทศอะไรเพราะกูนั่งหลับอย่างเดียว <laughs> ใช่ไหมล่ะ เออพอพระมหาสมปองพระมหาไพรวันและพระอาจารย์พวกนี้ออกมาเทศก็คลึกครื้นเออมันก็ได้ได้ความรู้อีกอีกแบบหนึ่งถึงจะมีตลกมั่งแต่ก็ไม่ได้หยาบคาย ผมเปรียบเลยเปรียบเลยให้ฟังว่าช่วงหนึ่งหลายสิบปีมาแล้วพระหลวงหลวงพ่อพระพยอมก็ทำอย่างนี้จนหลวงพ่อพระยอมหลวงพ่อพระยอมดังเรื่องอะไรก็ดังเรื่องเทศ แทรกมุกตลกแทรกมุกตลกดังเรื่องเทศ นะแล้วก็มาเป็นเจ้าวาดวัด ที่พระพยอม นะวันนี้พระพยอมท่านก็สวแล้วสูงวัยแล้ว เจ็ดสิบแล้ว และรุ่นหลังก็ตามรอยตามรอยก็เทศแบบพระพยอม ถามว่า พุทธพุทธศาสนิกชนได้ประโยชน์ไหมได้ประโยชน์ครับท่านผู้ชม ฉะนั้นสิ่งที่พี่น้องประชาชนที่เป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ย save พระมหาสมปองถูกต้องแล้วครับ ผมก็จะช่วย save พระมหาสมปองปกป้องพระมหาสมปองให้เป็นมิ่งขวัญให้เป็นร่มโพร่มไทรของ ประชาชนที่นับถือพระพุทธศาสนาต่อไป วันนี้ยืนเคียงข้างพระมหาสมปองครับ จะขู่จับศึก จะขู่จับศึกมีเหตุผลอะไร พระมหาสมปองไม่ได้ทำผิดอะไรเลยท่านเทศนาแล้วก็แทรกมุกตลกหรืออิจฉาริษยาหรือเปล่า ใครคนนั้นคือใครใครคือผู้ที่จะจับศึกคนที่จะจับศึกก็มีเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองและก็พระเถราทุนุเถระชั้นผู้ใหญ่ ก็เผยตัวออกมาสิครับ นะ ช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนา มือไม่พายอย่าเอาเท้าราน้ำครับ นี่ก็คือรายการ บุญรวีตีข่าวภาคบ่าย นะ ก็เอามาเล่าให้ฟังกัน แต่สิ่งที่จะบอก ประชาชนและพี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลาย ร่างกายเราเวลานี้ก็มีข่าววันนี้ก็มีข่าวหลายข่าว นะ คนขับรถมอเตอร์ไซค์ เป็นโควิด สิบเก้า ตายคา ตายคารถมอเตอร์ไซค์ ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ก็คลอดลูกผ่าตัดแล้วตาย มันเป็นอย่างนี้ครับ ผมถึงบอก ท่านทั้งหลายว่า ดูแลตัวเองครับสร้างภูมิต้านทานให้ตัวเองดีที่สุด หลายท่านจะรับประทานหลายท่านจะฉีดวัคซีนมาแล้วก็จริง นะ แต่ฉีดแล้วทำไมตายสองเข็มตายสามเข็มตายนะฉีดแล้วตายคาเข็มก็มี ก็ไม่เป็นไรก็ยังต้องไปฉีดกันอยู่ ต้องไปฉีดกันอยู่ครับอย่างน้อยก็ช่วยสร้างภูมิต้านทานแต่อยากให้ท่านเลี้ยวมาที่แพทย์ทางเลือก แพทย์ทางเลือกก็คือรับประทานเบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนจากสารสกัดของ ของ ยีสต์ขนมปังซึ่งมันดีที่สุดปลอดภัยที่สุด โดยเฉพาะเบต้าวันเขาสั่งจากสหรัฐอเมริกาเข้ามาแล้วก็ราคาไม่แพง สร้างภูมิต้านทานได้แน่นอนตอนนี้ ท่านทั้งหลายก็หลั่งไหลใครที่ดูรายการข่าวทะลุไม้หลั่งไหลเข้ามาสั่งซื้อกันมากมายดูตัวเองที่บ้านดูแลพ่อดูแลแม่เราจะได้ไม่พลัดพรากจากกัน ก็เหมือนกับที่นักวิชาการอาจารย์หมอทั้งหลายที่นำมาเขียนเป็นเล่มอย่างเงี้ยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน บอกว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก เท่าที่มนุษย์เคยค้นพบ แล้วก็จั่วหัวว่าอย่างนี้ครับหน้าปกเลยครับ ดีที่สุดในโลกกล้าพูดอย่างนี้เลยเพราะมันดีจริงๆนี่ผมไม่ได้โฆษณายี่ห้อไหน นะเพราะว่าคำว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยมันเป็นสารสกัดมันเป็นอะไรมันเป็นชื่อสามัญ ยังไม่บอกยี่ห้อไหน มันมีขายหลายสิบยี่ห้อครับแต่ ต้องเป็นสารสกัดจากยีสต์ขนมปังเท่านั้นถึงจะมีคุณภาพที่ดี และก็ และก็ ชนิดเข้มข้นเนี่ยดีที่สุด ที่สำคัญมีเครื่องหมายอย.แล้วโฆษณาเรามีเครื่องหมายคออย่างของ เบต้าวันนี่มีใบอนุญาตในการโฆษณาเรียบร้อย นะครับถึงจะโฆษณาได้นี่เรามีใบอนุญาตเรียบร้อยถึงถึงบอกท่านทั้งหลายว่า ใบอนุญาตโฆษณาเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ ชื่ออาหารและและเลขทะเบียนเลขฉลากเบต้าวันมันชื่อยี่ห้อเบต้าวัน เบต้ากลูแคนจากยีสต์ ผสมวิตามินซีผสมวิตามินอีโคโคเอนไซม์ คิว สิบ เนี่ยโอ้โหสุดยอดแล้ว นะ สุดยอดแล้ว ราคาไม่แพง ผมไปอเมริกาผมซื้อมาขวดหนึ่ง สี่พัน บาท เขาสั่งตัวยามาบรรจุในนี้ ขวดละ สองพันห้าร้อย ตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อสี่แถมหนึ่งซื้อสี่แถมหนึ่งไม่มีที่ไหนหรอกครับ ถูกที่สุดแล้ว นะสร้างภูมิต้านทานให้ตัวเอง โดยเข้าไปหาแพทย์ทางเลือกจะฉีดวัคซีนมาแล้ว ก็เอาเถอะครับยังไม่ฉีดก็ รับประทานไปก่อน อย่างน้อยเราก็มีไอ้เบต้ากลูแคน ไว้สู้กับไวรัส เชื้อราไวรัสวาปรสิตเพราะว่าเบต้ากลูแคนรับประทานเข้าไปเนี่ยมันไปสร้างไมโครฟาสไมโครแฟต ที่กระดูกสันหลังและมันผลิตเม็ดเลือดขาว ถ้าสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายมันปลาดเข้าไปฆ่าทิ้งหมด ไม่ว่าจะเป็นไวรัสลาปรสิตหรืออะไรก็แล้วแต่และมันยังสร้างภูมิต้านทาน นะสอบถามรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับผลงานด้านวิชาการได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างจะมีเจ้าหน้าที่ไว้ ไว้พูดคุยกับท่านเอางี้ก็แล้วกัน นะกราบขอบพระคุณจริงๆครับที่ติดตามชมรายการ บุญรวีตีข่าวประจำบ่ายวันนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ขอบพระคุณจริงๆลาไปก่อนครับพรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ